ทางตัวก็เอาลงมาพี่น้องเอ้ยกะถือว่าทางง่ายเนาะ กราบสบายดีทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึงกับ Aek i Go พี่น้องคือว่ามื้อนี้กะมาซอกต้องเสือพี่น้องคือว่าช่วงโควิดเนาะ งานก็บ่ได้ไปโรงงานก็ปิดพี่น้อง ก็เลยมาเลาะทุกมือพี่น้องแล้วก็มี FC จากเมื่อวานเนาะจากคลิปก่อนเนาะเบ้าทองคูณแล้วก็เบ้าเจมาคือเก่าพี่น้อง ก็อยู่ข้างหลังเนาะเบ้าคูณสบายดี
สบายดี
แล้วก็เบ้าเจเนาะเบ้าเจ ก็
สบายดี
คือก็คู่หูพี่น้อง ก็เบ้าคูณก็ที่มากับพวกเราเนาะแล้วก็ เวลาฤดูผึ้งก็ที่ไปซอกผึ้งพี่น้อง คือว่าต้องเสือพวกเราก็เจอละครั้งหนึ่งก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรา คือว่าต้องเสือกอะ อยู่สุ่ม สุ่มนกพางพี่น้องเรื่องปลายหุ้นแหละ
บ่เห็น
น่าสิบ่เห็นนะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบ้าคูณนะ
จัดไป
เดี๋ยวให้เบ้าคูณเป็นคนตบสดพี่น้องใส่สุดตีเลยพี่น้อง
จัด
เดี๋ยวรอท่าบนึงเนาะเบ้าคูณใส่สุดเลยเบ้าคูณ เจนุ่งสุดให้เบ้าคูณเจ
อะไรก่อนจีห้องขา
ใส่ส่งก่อนใส่กางเกงนะ
นี่อีก เลยนะ เออ
โอเคเนาะพร้อมเนาะเบ้าคูณเนาะ แต่ว่าสุดเราก็ใส่สำเร็จแล้วไปเบ้าเจนำหน้าเลยพาเราเข้าไปเลย
ผ่านนะ เดี๋ยวจะจัดขึ้นไปนะ
คือว่าหางนี้มันก็อยู่สูงแล้วก็อยู่กอไผ่เนาะเราก็ได้ฟันเอาพี่น้องก็ถือว่าเอาง่ายอยู่ แต่ว่าที่ตบสดเลย ตั้มเขาอยู่ มันเดี๋ยว
นะตามมันนะ
มันไปบูได้ที่
มันนั่นกันเลย ไปได้บ่
ไปได้
มันขึ้นไปถึงอีกแล้วน่ะเออไอ้ฟันแล้วดึงดูเลย
ไปแล้วนะนั่นบอก
มันไปแล้ว น้องไม่นี่มันกว่างหูกว่างตาฟันออกเลย นี่คือขาดอะไรบอก
เจ๊ถูกแล้วเจ๊
เดี๋ยว นี่แล้วมันลุก มันแตกสลายแล้ว
ขึ้นข้าวไปทางนั้นเลย
มันแตกสลาย
เดี๋ยวเข้าไปดึงสร้อย
ถึงแล้ววะ ถึงหางมันแล้ววะ
ดึงออกมาอีก
ฮะ
ไปย่างมันนอกกันลูก ก็สบายดีอีกทีนึงพี่น้องคือว่าหอบนี้ก็เป็นหอบสองนะ ก็เบ้าคูณเข้ามาก็มันเหี่ยวเทตาบริษัทแว่นตาพี่น้องเอ้ย ต่อกับยี่เทิงนะพี่น้องมันลงมาแล้วเดี๋ยวไม่ยักเอา ยี่ใกล้เนี่ยพี่น้องต่อนะ ข้างนี้นั่นก่อน ใช่
ข้างยิ้มข้างยิ้มมันดิ
แต่ว่า
ถึงแล้วอ่ะ ไปขึ้นเอาหน่ะ
ที่ปีนอะไรบ้างเนี่ยหัวหน้า
ได้ได้ เริ่มแม่มันที่ไหนแล้ว เออเอกนี่เอาเดินที่บ้
อืมอืม ทางตัวก็เอาลงมาพี่น้องเอ้ยกะถือว่าทางง่ายเนาะ ลูกข่าวเต็มเดี๋ยวแกนี่ก่อน เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเจอกันข้างนอกพี่น้อง
โซดูโซดู
เปียงข้างแม่นเฮียลงนี่
เออมันแตก ไปเดี๋ยวเจอกันออกไปนอกพี่น้องเดี๋ยวเจอกันแกสุด
ย่าน โอ้เสียหายครับวันนี้ เปียงแล้วอยู่ลุม
มัดกล้อง
เต็มเลย
ก็ถือว่าได้หางใหญ่พอสมควรพี่น้องกะนี่กะเป็นเบ้าคูณเข้าไปเนาะเทื่อทำอิฐกะเอาโบได้น้ำเงี้ยวเทตาพี่น้องเทื่อสองกะ เบ้าเอกเข้าไปพี่น้องก็ถือว่าได้แล้วเนาะ หางนี้ก็ถือว่าสวยงามเนาะเมื่อกี้ก็เจอเจ้าของสวนพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของสวนมันก็บ่ขี้ซ้อเนาะเพิ่นก็ว่าเอาโลดเพิ่นคิดว่าเขามาตัดไม้เพิ่นเนาะ ก็อย่าลืมเนาะครับว่าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง พวกเราก็จะเดินทางไปอีกเดี๋ยวเจอกัน
มันเอาข้างๆลงแล้วมันน้ำ